ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ปรากฏการณ์สุดยอดนักศึกษาสาธารณสุขชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสอบผ่าน 5 กลุ่มวิชา สภาการสาธารณสุขชุมชนทะลุสถิติสูงสุดตลอดกาลค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่านักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษสร้างผลงานสุดประทับใจ โดยมีผู้สอบผ่านใบประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนทั้ง 5 กลุ่มวิชา สภาการสาธารณสุขชุมชนมากถึง 4 คน ถือเป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของมหาวิทยาลัย หลังได้รับการอบรมติวเข้มเสริมความมั่นใจอย่างเป็นระบบ รองศาสตราจารย์ ดร.ประกาศิต อานุภาพแสนยากร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกล่าวว่า
ยินดีแล้วก็ชื่นชม ต่อ ผลการ สอบของนักศึกษา สาขาวิชาของสาธารณสุขชุมชน หรือในนามของสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษของเรานั้นถือว่าเป็น สิ่งที่ สร้างคุณูปการให้กับทางมหาวิทยาลัย แล้วก็ สร้างความภาคภูมิใจในตัวของนักศึกษาเองที่เขาสามารถ สอบผ่านใน ซึ่งว่าในวิชาชีพของเขา ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีวิชาชีพขึ้นมาแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการของการสอบ นะครับและเด็กของเราก็สอบได้เป็นจำนวนมาก ในสัดส่วนที่พึงพอใจ นะครับ ความสำเร็จต่างๆเหล่านี้ ก็เกิดจาก ความตั้งใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ แล้วก็ทีมงาน ส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มีส่วนสนับสนุน นะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัยครั้งหนึ่ง และความสำเร็จครั้งนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อให้กับทางน้องๆ แล้วก็สาขาอื่นที่ เห็นว่าความสำเร็จต่างๆ เหล่านี้ได้รับการ ยอมรับได้รับแรงศรัทธาจากพี่น้องทุกคนที่ ที่จะต้องใฝ่ฝันและก็อยากให้สู่ความสำเร็จเช่นเดียวกัน และผมก็มีความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จต่างๆนี้เป็นแรง เรียกว่าเป็นพลังแห่งความตั้งใจทุ่มเทเสียสละโดยเฉพาะทางคณาจารย์ ทุกท่านทุกคนที่ได้เฝ้าทุ่มเทบ่มเพาะ สร้างให้เด็กนั้นมีความรู้ทางด้าน ศาสตร์และศิลป์ และที่สำคัญที่สุดเขาก็ได้ผ่านการเรียนการสอนในเรื่องของ ภาคทฤษฎีอย่างเข้มข้นและก็ภาคปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง นะครับทำให้เขามีตัวตนที่ถึงพร้อมทุกอย่างจนนำมาซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ครับ
ครับเราคิดว่าเพราะเหตุผลอะไรครับที่นักศึกษาสามารถสอบได้มากขนาดนี้ครับ
ผมก็ว่าส่วนหนึ่งก็คือเกิดจาก ความตั้งใจของเด็กเองเป็นตัวแรกนะครับ อันที่สองก็คือคณาจารย์ของเขาก็ถือว่าเป็น ศักยภาพที่ค่อนข้างเป็นที่ ตามหลักเกณฑ์ของประกันคุณภาพเนี่ยสาขาสุขชุมชนก็มี ทั้งตำแหน่งทางวิชาการนะครับมีวุฒิทางการศึกษา นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมหาวิทยาลัยก็ให้ความสำคัญ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับเรื่องมาตรฐาน ของหลักสูตรแล้วก็ เรียกว่าพัฒนาหลักสูตรให้มันสอดรับกับความต้องการของสภาวิชาชีพ สอดรับกับความต้องการของผู้ใช้บัณฑิต สอดรับกับความต้องการของตัวบัณฑิตเอง อันที่สองก็คือมาตรฐานด้านหลักสูตร นะครับแล้วก็มาตรฐานการผลิตทีนี้ เราก็เลือกเฟ้นนักศึกษาตั้งแต่การ รับเข้ามานะครับเราก็สู่กระบวนการปฐมนิเทศแล้วเราก็จัดการเรียนการสอนที่มีความเข้มข้นทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติแล้วเรายังได้มีการสนับสนุนส่งเสริมให้ลูกศิษย์ของเรานั้น นะครับได้ลงพื้นที่ปฏิบัติตามสถาบัน ที่เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่เขาที่ต้องสำเร็จการศึกษาไปแล้วเขาก็สามารถที่จะกลับไปทำงานในแหล่งฝึกต่างๆเหล่านั้นได้ไม่ว่าจะเป็นทาง เราเองนั้นมีการลงนามMOU กับทาง เรียกว่าสาธารณสุขจังหวัดนะครับรพสต ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางอบจที่รับโอนรพสตเข้าไปก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ได้มีการสร้างความร่วมมือแล้วก็ให้ลูกศิษย์เราไปฝึกสอนฝึกปฏิบัติอยู่ที่นั่น ก็ทำให้เขาได้มีทักษะมี skill ที่เพิ่มเติมมีสมรรถนะที่พึงพอใจของสังคมโดยที่ผ่านมานะครับ
และอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษยังกล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่า
สำหรับการศึกษาของเรานะครับโดยเฉพาะสาขาวิชาทางด้านสาธารณสุขศาสตร์นะครับบัณฑิตนั้น ก็อยากจะเชิญชวน ไปยังทาง น้องๆนักเรียนผู้ปกครองและก็ครูอาจารย์นะครับได้ช่วยประชาสัมพันธ์ หรือสร้างความเข้าใจกับลูกศิษย์ว่าสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ยมีงานทำอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะสังคมปัจจุบันนั้นเป็นสังคมแห่งความสนใจเรื่องของสุขภาพ นะครับสาขาเราก็เป็นสาขาทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับและที่สำคัญที่สุด ก็จะเห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษของเรานั้นเป็นสถาบันการศึกษาที่มีมาตรฐานมีคุณภาพ การันตีจากรุ่นพี่ของเราที่จบการศึกษาไปแล้วสำเร็จการศึกษาไปแล้วเนี่ยสามารถสอบในวิชาชีพผ่านได้เป็นจำนวนมากนะครับก็แสดงถึงความพร้อมในเรื่องของ อาคารสถานที่นะครับเรื่องของห้องปฏิบัติการเรื่องแหล่งฝึกและที่สำคัญที่สุดเรามีอาจารย์ที่มีศักยภาพเพียงพอนะครับมีตำแหน่งทางวิชาการมีวุฒิทางการศึกษาระดับปริญญาเอกและที่สำคัญที่สุดเป็นคนรักและก็ห่วงใยใส่ใจกับการดูแลลูกศิษย์ของเขาเป็นอย่างยิ่งครับ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุฑามาศแก้วจันดี ประธานสาขาสาธารณสุขชุมชน คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์กล่าวว่า
ในส่วนของความสำเร็จของนักศึกษาสาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนนะคะของชั้นปีที่ 4 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษที่นักศึกษาสามารถสอบผ่านเป็นผู้ขึ้นทะเบียนประกอบวิชาชีพการสาธารณสุขชุมชนได้ในครั้งนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการทุ่มเทนะคะของตัวนักศึกษาเองที่นักศึกษาตั้งใจอยากที่จะสอบนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากกระบวนการจัดติวเข้มของอาจารย์ในสาขาวิชานะคะ ที่แบบเรามีการปูพื้นฐานก่อนสอบอยู่ 2 เดือนนะคะ เพื่อมีการจัดติวให้กับนักศึกษาทั้งในเวลาแล้วก็นอกเวลาราชการนะคะ เพื่อให้นักศึกษาของเราสามารถบรรลุแล้วก็ประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือการสนับสนุนของท่านอธิการบดีนะคะ ตั้งแต่การปูพื้นฐานตั้งแต่ตอนเรียนรวมถึงท่านคณบดีนะคะ ที่ท่านสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการให้โอกาสของสาขาวิชาเนี่ยได้เชิญบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ มาร่วมให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้นะคะให้กับนักศึกษาของเรานะคะ ทั้งนี้นะคะเราก็มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มาเป็นทีมเสริมทัพให้กับสาขาวิชานะคะทำให้ผลการสอบครั้งแรกของสาขาถือว่าบรรลุเป้าหมายนะคะ การเข้าสอบมี 12 คน แล้วก็ผ่านทั้ง 5 กลุ่มวิชาเนี่ย 4 คนนะคะ ส่วน อีก 8 คนก็ผ่านนะคะ ผ่าน 3 กลุ่ม 4 กลุ่มนะคะ ซึ่งเชื่อว่าก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆนักศึกษานะคะว่าการสอบครั้งหน้าเนี่ยสามารถเข้ามาติวกับรุ่นน้องต่อๆไปได้นะคะ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ รวมถึงเรามีวิทยากรภายนอกมาช่วยนะคะทำให้เสริมทัพของทีมหลักสูตรเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
นางสาวยานิสาพรหมดี นักศึกษาสาธารณสุขชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ความสำเร็จในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านจากใจจริง ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาไม่เพียงแต่ในห้องเรียน แต่รวมไปถึงการติวเข้มการฝึกทำข้อสอบ และที่สำคัญที่สุดคือการดูแลเอาใจใส่พวกเราทุกคนเป็นอย่างดี ตนเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องสอบวันนั้นต่างมีความกังวล ความเครียด ความกดดันอย่างมหาศาล แต่ด้วยกำลังใจความเชื่อมั่นที่อาจารย์มอบให้ รวมถึงเทคนิคในการผ่อนคลาย การควบคุมสติและสมาธิที่เราได้ฝึกฝนมาทำให้พวกเราทุกคนสามารถเอาชนะความท้าทายนั้นได้อย่างน่าชื่นชม สิ่งสำคัญอีกประการที่ขาดไม่ได้เลยคือมิตรภาพความรักใคร่ผูกพัน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเพื่อนๆร่วมรุ่นที่ต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขคอยให้กำลังใจ แลกเปลี่ยนความรู้ทบทวนบทเรียน แชร์ไลฟ์สด อธิบายเนื้อหาที่เข้าใจยาก คอยให้คำปรึกษาไขข้อสงสัย แบบไม่มีใครห่างใครไปได้ ทุกวินาทีที่เราได้อยู่ร่วมกันทั้งในห้องเรียนและห้องติว หรือแชทกลุ่ม จึงเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้ เวลาแห่งการเติบโต การสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้น จากประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้พวกเรายิ่งมั่นใจว่า หากเรามีความมั่นใจตั้งใจจริง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค หนทางสู่ความสำเร็จก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินฝันเลย แม้จะต้องผ่านเหงื่อน้ำตาและความพยายามมากมาย แต่เมื่อวันนี้ได้เห็นรอยยิ้มความภูมิใจในแววตาของทุกคน ก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าเหลือเกิน และมีความยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่ง และอยากฝากถึงน้องๆว่า
ฝากถึงน้องๆนะคะที่สนใจสาขาสาธารณสุขชุมชนนะคะ ก็สามารถมายื่นใบสมัครได้นะคะก็คือสาขานี้จบไปมีงานทำแน่นอน แล้วก็อาจารย์มีความรู้ความสามารถกันทุกคนเลยค่ะ เก่งๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ ให้น้องๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์มลพิษฝุ่นละออง PM 2.5 ในพื้นที่อำเภอบึงบูรค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้นำหัวหน้าส่วนราชการและคณะทำงาน ลงพื้นที่เพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจแก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้เร่งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั้ง2ตำบล 25 หมู่บ้าน 2 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เข้าใจผลกระทบจากการเผาขยะ เผาตอซังหรือฟางข้าว ตลอดจนการเผาป่า จนสร้างผลกระทบเป็นมลพิษฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยให้ยกระดับควบคุมการเผาในทุกพื้นที่อย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตร ทางอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอให้ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้มงวดกวดขัน และบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในการควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม หรือการเผาในที่โล่ง ซึ่งหากพบการเผาให้ดำเนินการยับยั้งการเผาในทันที และบังคับใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษจึงขอความร่วมมือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอให้ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้านเสียงตามสาย ให้ประชาชนได้รับรู้ และตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาขยะ การเผาฟางข้าวหรือตอซัง ตลอดจนการเผาป่า ซึ่งช่วงนี้คุณภาพอากาศในพื้นที่ศรีสะเกษอยู่ในเกณฑ์สีเขียวหรือคุณภาพดี สามารถทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งได้ปกติ แต่ทุกหมู่บ้านชุมชนต้องแบ่งหน้าที่ตรวจสอบในพื้นที่รับผิดชอบอย่างเข้มข้น พร้อมประสานแจ้งข่าวให้กับหน่วยเคลื่อนที่เร็วเข้าระงับเหตุ เมื่อพบการเผา ที่สำคัญในห้วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนี้ จะเป็นช่วงเตรียมดินเพื่อทำนา ต้องเตรียมพื้นที่ต้องดำเนินการมาตรการเข้ม ในการร่วมป้องปรามและห้ามเผาในทุกพื้นที่ 100% หากพบผู้ฝ่าฝืนต้องดำเนินคดีอาญา ซึ่งมีโทษทั้งปรับและจำคุกค่ะ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัย และโรงเรียนอุทุมพรพิสัยวิทยาค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 5 มีนาคม 2568 ค่ะ ที่อาคารหอประชุมบุญส่งมา วิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนายสุริยาบุตรจินดารองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2567 ของวิทยาลัยศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัย และโรงเรียนอุทุมพรพิสัย โดยมีนายบุญมานวลสายผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัยกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ นายบุญมานวลสายผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาจุลมณีอุทุมพรพิสัยกล่าวค่ะว่าสำหรับในปีนี้มีผู้จบการศึกษาตามหลักสูตรระดับวิชาชีพหรือปวช ระดับวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส จำนวน 723 คน ผู้ที่สอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจำนวน 289 คน นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอุทุมพรวิทยา เข้ารับใบประกาศจำนวน 150 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,189 คน ทั้งนี้วิทยาลัยได้จัดการศึกษาโดยมุ่งเน้นการศึกษาให้แก่ผู้เรียน โดยจัดการศึกษาแบบให้เปล่าไม่เก็บค่าเล่าเรียน ในระดับวิชาชีพตลอดหลักสูตร 3 ปี อีกทั้งจัดการศึกษาในรูปแบบทวิภาคี โดยมุ่งเน้นให้มีรายได้ระหว่างเรียน ในรูปแบบเรียนและทำงานไปด้วย ตลอดจนมีการเปิดโอกาสให้ห้างร้านบริษัท เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ให้ตรงตามความประสงค์ตลาดแรงงาน มีงานทำมีรายได้ระหว่างเรียน และที่สำคัญเป็นที่ไว้ใจของผู้ปกครอง และยกวิทยาฐานะเป็นวิทยาลัยขนาดใหญ่ ประจำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษตั้งวงเว้ากันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษต้องทำงานเป็นทีมเพื่อคนศรีสะเกษนำกันค่ะ เมื่อเวลา 7:30 น.ของวันที่ 6 มีนาคม 2568 ค่ะ ที่บริเวณสนามหญ้าศูนย์สงเคราะห์และฝึกอาชีพเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดได้บูรณาการทุกภาคส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคีเครือข่าย ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมนั่งโต๊ะตั้งวงจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษพูดจาหารือกันอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหรือพัฒนาจังหวัดร่วมกัน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนราชการที่ได้ผลักดัน และเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณของทางราชการ ให้เป็นไปตามเป้าหมายของรัฐบาล ขณะเดียวกันในการขับเคลื่อนหรือพัฒนาจังหวัด ทุกภาคส่วนราชการต้องปรับการทำงานเป็นทีม และบูรณาการภารกิจต่างๆ ให้สอดรับกัน โดยเฉพาะการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้ประชาชน ต้องพยายามทำให้จบหรือทำงานสอดรับกันให้มากที่สุด เป็นการช่วยลดภาระหรือแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้อย่างครบถ้วน ขณะเดียวกันการร่วมนั่งโต๊ะ ตั้งวงจิบกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษพูดจาหารือกันอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างภาคราชการกับภาคเอกชนและภาคประชาสังคม ถือเป็นการเชื่อมการทำงานขับเคลื่อนแผนงานโครงการพัฒนาจังหวัดต่างๆ อย่างเปิดเผย และเกิดประโยชน์แก่ชาวจังหวัดศรีสะเกษอย่างแท้จริง โดยเฉพาะภาคเอกชนได้เข้ามาหนุนการท่องเที่ยว จนเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้านชุมชนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งมีโปรแกรมการท่องเที่ยว หรือเทศกาลงานท่องเที่ยวรองรับตลอดทั้งปีอีกด้วยสำหรับเจ้าภาพนั่งว่าวกันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษครั้งนี้ หน่วยงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จับมือกับหน่วยงานห้าเสือ กระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพ ขณะที่ครั้งต่อไปจะจัดในเดือนเมษายน ในวันพฤหัสบดีแรกของสัปดาห์ พร้อมได้ส่งมอบป้ายภารกิจให้กระทรวงสาธารณสุขรับเป็นเจ้าภาพต่อ ซึ่งการจัดงานตั้งวงว่าวกันยามเช้าเฮาชาวศรีสะเกษจะมีหน่วยงานราชการต่างๆทั้ง 20 กระทรวง พร้อมภาคีเครือข่ายภาคเอกชน จะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพจัดงานตลอดทั้งปีค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษบูรณาการสร้างชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืน แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 6 มีนาคม 2568 ค่ะ ที่ห้องประชุมโอท็อปสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืน เพื่อร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก 22 อำเภอ 32 สถานี ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้นำชุมชน ร่วมบูรณาการสร้างชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่กระบวนการคัดกรอง กระบวนการบำบัดฟื้นฟู การฝึกอาชีพ การติดตามประเมินผลการคืนคนดีสู่สังคม ควบคู่การป้องกันและปราบปรามจับกุมเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดอย่างจริงจัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษจึงได้บูรณาการสร้างชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกพื้นที่ทั้ง 22 อำเภอ 206 ตำบล โดยฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนหรือคูขอให้แก่ข้าราชการตำรวจทั้ง 32 สถานี และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอด สู่ชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนในระดับพื้นที่ ได้อย่างชัดเจนครบถ้วน การฝึกอบรมดังกล่าวมีทีมวิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืน ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์ในการทำงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมทีมวิทยากรตำบลยั่งยืนของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษหรือคูกอมาร่วมให้ความรู้ความเข้าใจแนวทางการทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการกระบวนการคัดกรองผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระดับพื้นที่ กระบวนการบำบัดฟื้นฟู การฝึกอาชีพ การติดตามประเมินผลหลังการบำบัดฟื้นฟูเพื่อคืนคนดีสู่สังคม อีกทั้งการสร้างความเชื่อมั่นของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและปราบปรามจับกุมเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติด ตลอดจนการยึดทรัพย์เพื่อตัดวงจรอุบาทค่ะ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษติวเข้มป้องกันบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด แบบบูรณาการครบวงจรค่ะ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2568 เวลา 9:30 น.ค่ะ ที่โรงแรมพรหมพิมาน อำเภอเมืองศรีสะเกษนายทวีศักดิ์ทรงอยู่รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการป้องกันบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแบบบูรณาการ โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับอำเภอและตำบล ภาคีเครือข่ายผู้รับผิดชอบงานยาเสพติดเป็นต้นว่า ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ เจ้าหน้าที่เรือนจำ และผู้แทนท้องถิ่นจังหวัด ประมาณ 350 คน เข้ารับติวเข้มมาตรการป้องกันบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแบบบูรณาการครบวงจร สนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้นโยบายหลักด้านความมั่นคง ความปลอดภัย และความสงบสุขของประเทศชาติ ต้องเร่งดำเนินการตั้งแต่ต้นทาง กลางทางและปลายทาง ให้บังเกิดผลอย่างชัดเจน อีกทั้งการประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด 2564 ซึ่งมีเจตนารมณ์สำคัญคือ การลดปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นระบบการบำบัดรักษาแบบสมัครใจ และการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเป็นสำคัญ พร้อมเปลี่ยนผ่านระบบบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด นายแพทย์ทนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า การติวเข้มมาตรการป้องกันบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดแบบบูรณาการครบวงจร สถานที่ในการขับเคลื่อนนั้น ทั้งศูนย์คัดกรอง สถานพยาบาลยาเสพติด สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ต้องปรับรูปแบบและวิธีการใหม่ให้แตกต่างจากวิธีเดิม กระทรวงสาธารณสุข โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในฐานะผู้รับผิดชอบหลัก จึงได้ร่วมกันกำหนดแนวทางและการกำกับดูแลติดตามพัฒนาระบบบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ให้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่การเติมเต็มแนวคิดความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงานและผู้ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ ให้มีการพัฒนาบทบาท และภารกิจในการบูรณาการขับเคลื่อนดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ อีกทั้งพัฒนาระบบให้สอดคล้องกับแนวทางการบำบัดที่เกิดขึ้น ผู้ที่ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบาย และทิศทางการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพ เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือ มันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย